เอาเลยครับทุกคนก็ต้องขอสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามากับอีกหนึ่ง mod ภาพสวยนะครับซึ่งเราไม่ได้จับ mod ภาพสวยตัวนี้มานานมากนะครับตัวนี้ก็คือ Natural Vision นั่นเองนะครับแต่ตัวนี้มันจะแตกต่างจากตัวอื่นที่ผมเคยสอนลงในช่องนะครับทุกคนเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเป็นอัปเดตใหม่ของเดือนหกนะครับซึ่งคลิปนี้ก็มีน้องสปอนเซอร์ใจดีนะครับแบ่งไฟล์ของเจ้า Natural Vision อัปเดตใหม่เนี่ยมาให้ผมได้สอนทุกคนลงในช่องนะครับก็ต้องขอขอบคุณน้องมากจริงๆนะครับคือคิดถึง mod ตัวนี้มากไม่ได้เล่นมานานและอันนี้ผมเล่นอยู่ในระดับ Medium Preset ของตัว อี เอ็น บี นะครับทุกคนส่วนในเกมเนี่ยผมก็ปรับไม่สุดนะครับ frame rate ก็ออกมาที่ประมาณ หกสิบเจ็ดสิบ นะเวลาที่เราเข้าเมือง ตัวนี้เนี่ยมันจะมีดีในเรื่องของแสงเงากับแสงตกกระทบนะครับทุกคน นี่นะครับเพื่อนๆลองดูถนนนะครับถนนเนี่ยมันจะดูเงาขึ้นใช่ไหมเวลากระทบกับแสงของพระอาทิตย์นะครับแล้วก็แสงที่ลอดผ่านตัวผมมาเนี่ยมันดูดีมากนะครับทุกคนพวกความเงาของตัวรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์อะไรพวกนี้นะครับมันก็จะมีความเงาตัวเกมต้นฉบับเยอะเลยนะครับแล้วนี่นะครับในเรื่องของเงาใบไม้อะไรพวกนี้มันก็จะดูดีมากนะครับแล้วก็ลองสังเกตเงาของตัวละครตัวผมนะครับเพื่อนๆลองสังเกตดูนะครับตอนที่ผมเล่น mod ภาพสวยที่มันไม่กินสเปกอะเงาผมคือมันแปลกมากเลยนะแล้วถ้าเราเอามาเล่นกับ Natural Vision Evolved ตัวนี้เนี่ยเงาผมมันจะดูดีกว่าเดิมมากนะครับทุกคนอันนี้คือผมไม่ได้ไปปรับใน setting เลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราลองเข้าไปดูในเมืองกันนะครับว่า Natural Vision อัปเดตตัวใหม่นี้เนี่ยมันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับทุกคนไปกันเลยครับผม นี่เอ้ยผมรู้สึกว่าผมเริ่มเห็นความแตกต่างแล้วนะครับทุกคนแบบแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงเนี่ยต้นไม้อะเอ้ยจริงปะเนี่ยเฮ้ยโคตรละเอียดจริงจังนะครับคือทุกคนจำได้ป่ะตอนที่ผมรวม mod ภาพสวยของ GTA ห้า เนี่ยผมยก mod ต้นไม้ ห้า เค มาผสมกับ Natural Vision Evolved ใช่ป่ะแต่คือ Natural Vision Evolved อัปเดตใหม่เนี่ยเขาเปลี่ยนความละเอียดของต้นไม้นะครับทุกคนผมเดาๆก็น่าจะสัก สี่ เค นะแต่คือมันสวยมากอ่ะคือทุกคนไม่ต้องไปลงต้นไม้แยกแล้วนะคือต้นไม้ที่เขาเอามาให้เนี่ยเขาปรับความละเอียดมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับและผมคิดว่าเขาน่าจะปรับความละเอียดของต้นไม้ทุกต้นในเกมเลยนะพวกต้นหญ้าอะไรพวกนี้เนี่ยก็เออใช่ว่ะทุกคนดูดิต้นไม้คือมันละเอียดกว่าเดิมจริงๆนะครับ mod ตัวนี้ของอัปเดตอัปเดตเดือนนี้นะครับโอ้โห ดูดีว่ะ คิดถึงบรรยากาศแบบนี้มากนะครับทุกคนผมไม่ได้เล่น mod Natural Vision Evolved มานานมากแล้ว โอ้โหนี่ทุกคนลองดูนะคือ mod ตัวนี้เนี่ยเรื่องแสงเงาผมคิดว่ามันเป็นแสงเงาที่ค่อนข้างจะสวยกว่า mod ภาพสวยตัวอื่นแล้วนะครับทุกคนต้นไม้คือสวยกว่าเดิมมาก โคตรชอบอ่ะเออแล้วก็นี่ด้วยต้นสีชมพูเนี่ยเปลี่ยนด้วยเปล่าวะนี่คือผมจำไม่ได้นะว่าต้นสีชมพูเนี่ยมันเปลี่ยน texture หรือเปล่าใครจำได้ก็ลองคอมเมนต์กันไว้ด้วยนะครับว่าต้นสีชมพูเนี่ยเขาเปลี่ยน texture ไปหรือเปล่า โอ้โหนี่ทุกคนดูเงาดูแสงนี่มันกระทบกับรถแล้วก็กระทบกับถนนเนี่ยเจ้า mod ตัวนี้เนี่ยมันยังทำให้ผมขนลุกเหมือนเดิมเลยนะครับ คิดถึงมากเจ้า mod ตัวนี้ก็ต้องขอขอบคุณน้องนอยเลเซอร์อีกรอบหนึ่งนะครับที่สปอนเซอร์ mod ตัวนี้มาให้เพื่อนๆในช่องเราได้ดูวิธีการสอนลงกันนะครับทุกคนอ่าเดี๋ยวเราจะลองเปลี่ยนสภาพอากาศกับเวลาดูนะครับช่วงกลางคืนเจ้า mod ตัวนี้ก็จะมีดาวบนท้องฟ้านะครับเป็น texture ของท้องฟ้าในเวลากลางคืนอ่าแล้วก็ช่วงใกล้เช้า ก็จะมีแสงแบบละมุนละมุนอุ่นๆนะครับ ขยับมาที่เก้าโมงอ่าเดี๋ยวเราเปลี่ยนสภาพอากาศกันนะครับเอาเป็นถ้าเป็นทะเลทรายเนี่ยเราต้องใช้ smog หรือไม่ก็ foggy นะครับนี่นะครับถ้าเราอยู่ในทะเลทรายแล้วปรับเป็น foggy เนี่ยคือมันจะเป็นหมอกที่สวยมากๆนะครับทุกคนแล้วก็ลองปรับให้มันเป็นช่วงเย็นที่พระอาทิตย์ใกล้ตกด้วยอ่ะบอกเลยว่าสวยมากๆนะครับ โอ้โหนี่ทุกคนเป็นไงโคตรได้ feel western โอ้โห โหความรู้สึกโหยหา mod ตัวนี้มันกลับมา โอ๊ย กูไปปรับอะไรไว้วะเนี่ยทำไมชนแล้วแม่งเด้งออกเลยอ่ะก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของทะเลทรายเดี๋ยวเราลองไปดู signature ของเจ้า mod ตัวนี้อีกอย่างหนึ่งกันนะครับเพราะว่าเจ้า mod ตัวนี้เนี่ยมันขึ้นชื่อเรื่องของพวก particle effect ที่เป็นพวกควันด้วยนะครับเดี๋ยวเราลองมา burn ยางรถดูนะครับว่าควันของเจ้า mod ตัวนี้ในอัปเดตใหม่เนี่ยมันจะเก๋าเกมหรือเปล่านะครับอะไรมึงเนี่ยให้ผมทอง ควันคือควันจริงๆอ่ะควันดำๆเลยไม่ใช่ควันขาวโหไม่ว่าจะใช้ตอนไหนเจ้า mod ตัวนี้ก็สวยอยู่ตลอดนะครับเอาแล้วก็ไปชนอะไรวะเนี่ยโอ้ชนแล้วกระเด็นไปไกลด้วยนะผมไม่แน่ใจว่าผมไปปรับ damage ของรถไว้เท่าไหร่อ่ะแล้วในส่วนของเรื่องทรายนะครับอันนี้เราลองมา burn ยางบนสนามทรายดูนะครับอือหือ ถ้าเล่นกับ mod รถออฟโรดนะโคตรสะใจอ่ะอ่าเดี๋ยวขอจัดการตำรวจแป๊บนึง นี่ไง <laughs> เอาคันนี้คันนี้คันนี้เอาคันนี้ต่อเล่นแม่งเลยนี่ พอ <laughs> พอพอพอก่อนไอ้เหี้ยกูพาทุกคนมาดูว่าภาพสวยเนี่ย ก็เอาเป็นว่าผมจะพาทุกคนมาดูเท่านี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการสอนลงเจ้า mod Natural Vision Evolved ของตัวอัปเดตใหม่กันนะครับทุกคนและก่อนที่จะไปลงกันเนี่ยผมรบกวนทุกคนเนี่ยลง mod พื้นฐานมาก่อนนะครับ <laughs> เล่น GTA ห้ามันจะกลายเป็น Battlefield อยู่แล้วอ่ะตอนนี้ทุกคนไม่ต้องไปแยกดูแล้วนะครับว่าคลิปไหนเป็น mod อะไรตอนนี้ผมได้รวม mod พื้นฐานไว้ในคลิปเดียวแล้วนะครับทุกคนสามารถดูคลิปนี้คลิปเดียวแล้วก็มาลง mod ตัวนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ของเจ้าตัวคลิป mod พื้นฐานไว้ให้ตรงด้านล่าง description นะครับไปดูมาก่อนแล้วก็มาทำการลงเจ้า mod ตัวนี้นะครับทุกคนโอเคและเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการลงเจ้า mod ตัวนี้กันเลยดีกว่านะครับ โอ้ย ในส่วนของขั้นตอนการลงผมจะตัดแบบรวบรัดเลยนะครับมาในตอนที่เราจะแตกไฟล์เลยนะครับผมนี่นะครับไฟล์แรกก็จะเป็นไฟล์ Natural Vision แบบ Single Player นะครับแตกไฟล์มาเลยนะครับแล้วก็ mod ตัวนี้ผมจะใช้ร่วมกับ mod อีกตัวหนึ่งนะครับที่มีชื่อว่า LAROAD ตัวนี้นะครับก็แตกไฟล์มาเลยนะครับลิงก์ของเจ้า LAROAD กับ Natural Vision เนี่ยผมจะทิ้งไว้ให้ตรงด้านล่าง description นะครับทุกคนซึ่ง Natural Vision เนี่ยมันเป็น mod ที่ต้องเสียเงินซื้อประมาณ สามร้อย กว่าบาทนะครับเติมเผื่อๆไปประมาณ สามร้อยสิบ บาทประมาณนี้นะครับถ้าใครอยากจะซื้อเจ้า mod Natural Vision ส่วนเจ้าตัว LAROAD เนี่ยเป็น mod ที่สามารถโหลดได้ฟรีนะครับเป็น mod texture ของถนนที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับโอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ เราเข้าไปดูในส่วนของโฟลเดอร์ Natural Vision กันก่อนเลย อ่ะ มาในส่วนของ ENB นะครับ ทีนี้เราก็เลือก preset เลยนะครับ ว่าเราจะใช้ preset แบบไหนสำหรับใครที่สเปคคอมไม่ได้แรงมาก ผมแนะนำระดับ Medium กับ Low preset นะครับ อันนี้ผมจะเลือกเป็น Medium preset นะครับ เพราะว่าผมเห็นแล้วเจ้าตัวอัปเดตใหม่เนี่ยเขา optimize มาค่อนข้างที่จะดีกว่าเดิมนะครับ เวลาเล่น Medium preset ตอนนี้เนี่ย frame rate มันออกมาค่อนข้างดีมากนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะเลือกลงเป็นตัว Medium preset ตัวนี้นะครับ ให้เราทำการลากคลุมมาเลยนะครับ กดคลิกขวาเลือก Copy นะครับ แล้วทำการเปิดโฟลเดอร์เกม GTA ห้า ของเพื่อนๆขึ้นมานะครับ พอเราเปิดโฟลเดอร์เกม GTA ห้า มาแล้วนะครับทำการกดคลิกขวานะครับ paste ลงไปได้เลยนะครับผมสำหรับใครที่ไม่เคยลงนะครับ เวลาที่เรา paste ลงไปแล้วเนี่ย เจ้าไฟล์มันก็จะเข้าไปอยู่ในโฟลเดอร์เลยนะครับ แต่นี่คือผมเคยลงไว้แล้ว มันจะถามว่าเราจะ paste ไฟล์ซ้ำหรือไม่ ผมก็จะเลือกวางซ้ำไปนะครับ อ่ะ แล้วก็จะพับหน้าต่างของเจ้าตัวเกม GTA ห้า ลงไปนะครับ แต่ไม่ต้องปิดนะ เพราะว่าเราต้องใช้อีก ลง preset เสร็จแล้วก็กลับมาที่หน้า Natural Vision Evolved นะครับ มาในส่วนของ main file อ่ะ ในส่วนของ main file ก็ copy ทั้งหมดเลยนะครับ ลากคลุมทั้งหมด คลิกขวากด copy นะครับ เปิดโฟลเดอร์ GTA ห้า มาเหมือนเดิมนะครับ คลิกขวาเลือก paste ลงไปนะครับ ของผมมันก็จะถามเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าของผมเนี่ยเคยลงไปแล้ว แต่ของเพื่อนๆที่ไม่เคยลงเนี่ย มันก็จะลงไปให้เราเลยนะครับ อ่ะ main file เสร็จแล้วกลับมาหน้า Natural Vision Evolved นะครับ คราวนี้มาลงตัว Natural Vision Installer นะครับ ก็คือเรากดคลิกแค่คลิกเดียวเนี่ย เจ้าตัว mod ภาพสวย Natural Vision เนี่ย มันก็จะลงให้เราเรียบร้อยเลยนะครับ เป็นข้อดีของเจ้า mod ตัวนี้นะครับ ก็กดดับเบิลคลิกขึ้นมาเลยนะครับ นี่พอดับเบิลคลิกมาแล้วมันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ Natural Vision Evolved หรือบางคนที่ดับเบิลคลิกไม่ได้นะครับ มันจะเป็นไฟล์กระดาษสีขาวเลยนะ ให้เรากดคลิกขวานะครับ เลือก Open with นะครับ แล้วก็เลือก OpenIV ตรงนี้นะครับ หรือใครไม่มี OpenIV ตรงนี้นะครับ ให้เราเปิด OpenIV มา อ่ะ เปิดขึ้นมานะครับ ในส่วนของ GTA ห้า แล้วก็รอสักครู่ พอเปิด OpenIV มาอย่างนี้นะครับ กด Edit Mode ด้านขวาบน อ่ะ กด Yes ครับ ทีนี้เอาไฟล์ที่เป็นกระดาษสีขาวๆที่มีชื่อว่า Natural Vision Installer ตรงนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆกดเข้าไปไม่ได้ ดับเบิลคลิกไม่ได้ เปิด Open with ไม่ได้เนี่ย ให้เพื่อนๆทำการลากเจ้าตัวไฟล์นี้เนี่ยเข้ามาใน OpenIV เลยนะครับ นี่นะครับ มันก็จะขึ้นไฟล์ Package Installer ให้เหมือนกันนะครับ ที่มาแตกต่างกันแต่ผลลัพธ์เหมือนกันนะครับ โอเค ทีนี้ให้เรามากด install ตรงนี้นะครับ กดเลือกไปในส่วนของโฟลเดอร์ mod นะครับ ย้ำนะครับว่าเวลาที่เราลง mod อะไรที่เป็น add-on อยู่ด้วยเนี่ย ให้เราเลือกโฟลเดอร์ mod ตลอดเลยนะครับ ห้ามลงไปที่โฟลเดอร์เกมเพียวๆเลยนะครับ ไม่งั้นเกมของเพื่อนๆเนี่ยจะมีปัญหาแล้วมันจะแก้ยากมากๆ นี่นะครับ ใช้เวลาติดตั้งแป๊บเดียว ตอนนี้ก็ install success แล้วนะครับ เราติดตั้งเจ้าตัว mod ภาพสวยนี่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค ทีนี้มาดูในส่วนของ optional add-on นะครับ อันนี้เราจะเลือกลงก็ได้หรือไม่ลงก็ได้แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับ กดเข้าไปครับ ในส่วนของ performance boost จะเป็นในส่วนของการ boost เอฟ พี เอส นะครับ อันนี้คือผมลงแน่นอนเพราะว่าโน้ตบุ๊กผมเนี่ยเหมือนที่บอกไปมันไม่ได้แรงอะไรมากนะครับ install ตัวนี้ไปนะครับ จำไว้นะครับ เวลาที่เราเข้ามาในโฟลเดอร์ Optional Add-on เนี่ย เราเข้าไปในโฟลเดอร์ไหนก็ได้ มันจะมีอยู่ สอง ไฟล์นะครับ ไฟล์แรกคือไฟล์ที่มีชื่อว่า install นะครับ ซึ่งเป็นไฟล์ที่เอาไว้ติดตั้งนะครับ ส่วนไฟล์ที่ สอง จะมีชื่อว่า uninstall ซึ่งเป็นไฟล์ที่เอาไว้ถอนการติดตั้งนะครับ จะมีแบบนี้ทุกโฟลเดอร์เลยนะครับ นี่นะครับ install กับ uninstall นี่นะครับ มีทุกโฟลเดอร์เลย ก็ไม่ต้องกลัวว่าลงไปแล้วจะถอนการติดตั้งไม่ได้ เดี๋ยวเรามาติดตั้งตัว performance boost กันก่อนเลยนะครับ เมื่อกี้เราเลือกลงไปในส่วนของโฟลเดอร์ mod นะครับ เราก็จะเลือกโฟลเดอร์ mod ตามไปนะครับ อ่ะแบบนี้เลย รอมันติดตั้งให้เสร็จนะครับ จึงจะสามารถไปลง Optional ตัวอื่นได้ อ่ะแบบนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะ ตอนนี้ผมก็ไม่อยากลงอะไรเพิ่มเติมแล้ว อ่ะโอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันในเกมนะครับทุกคน แล้วก็ใครที่ลง mod นี้ครั้งแรกเนี่ยเข้าเกมไปแล้วเกมมันจะหลุดครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ไม่ต้องตกใจนะ ให้เราเข้ามาอีกที เท่านี้เกมเราก็จะเข้าได้แล้วนะครับทุกคน โอเค ไปเจอกันในเกมครับ และนี่นะครับผมพอเราเข้าเกมมาก็จะได้ประมาณนี้เลยนะครับของเพื่อนเนี่ยน่าจะสวยกว่าผมนะครับเพราะว่าโน้ตบุ๊กของผมเนี่ยมันจะมีปัญหาในส่วนของเรื่อง ENB Series นะครับเพราะว่าโน้ตบุ๊กผมเนี่ยมันจะใช้ ENB Series ไม่ติดนะครับในส่วนนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะว่ามันเกิดจากอะไร แต่พอลองไปใช้ของค่าย Reshade แล้วเนี่ยอันนี้ก็ปกตินะครับซึ่งก็หาวิธีแก้ไม่ได้สักทีนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรประมาณนี้ผมก็พอใจแล้วนะครับทุกคนโอเค ประมาณนี้นะครับสำหรับ mod ภาพสวย Natural Vision Evolved ของอัปเดตใหม่ในเดือนมิถุนายนนะครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณน้อง Ny0Y เลเซอร์ด้วยจริงๆนะครับ ที่ทำการสนับสนุนหรือสปอนเซอร์ mod ตัวนี้มาให้เราได้สอนลงกันนะครับ จริงๆเขาสปอนเซอร์มาหลายตัวมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Quad V อาร์ ที จี ไอ แล้วก็ Natural Vision Evolved แบบ ไฟว์ เอ็ม เนี่ยเขาสปอนเซอร์มา สาม ตัวนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณน้องเขามากๆเลยนะครับ แล้วสำหรับคนที่บอกว่าอยากให้ผมสอนซื้อ Natural Vision Evolved พร้อมกับยกเลิกสัญญาตอนที่เราสมัครไปเนี่ย อันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ คือผมเคยบอกหลายคนไปแล้วในคลิปเก่าๆนะครับว่าตอนนี้ผมไม่อยากจะซื้อหรือไม่อยากจะแตะ mod ภาพสวยอะไรที่มันต้องสมัครสมาชิกนะครับ เพราะว่าโน้ตบุ๊กของผมเนี่ยมันค่อนข้างที่จะไม่ได้แรงมากนะครับ คือไม่แรงเลยแหละนะครับ ก็เลยไม่อยากจะซื้อ mod ภาพสวยอะไรมาเยอะแยะนะครับ เพราะว่ารู้อยู่แล้วว่ามันคงจะเล่นไม่ไหวแน่นอนนะครับ แต่ก็ไม่ต้องห่วงนะครับ ถ้าผมจัดคอมใหม่เมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวจะมาสอนทุกคนสมัครสมาชิกพวก mod ภาพสวยต่างๆของเกม GTA ห้า นะครับ เอาแบบมายำให้มันสวยระดับ สี่ เค แปด เค กันเลยทีเดียวนะครับ โอเค แต่ก็ต้องอดใจรอกันสักพักหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็scope งบของคอมประกอบตัวใหม่ไว้แล้ว อ่ะ ก็จะพยายามประกอบให้มันอยู่ในงบไม่เกิน แปดหมื่น บาทนะครับ คาดว่าถ้าการ์ดจอลงปีนี้ก็คิดว่าจะประกอบปีนี้เลยนะครับ ส่วนถ้าการ์ดจอยังไม่ลงปีนี้ก็เป็นเรื่องดีนะครับ ผมก็ได้เก็บตังค์เพิ่มไปอีกด้วย เพื่อที่จะได้ซื้อจอใหม่ มาใช้ในการตัดต่ออะไรพวกนี้ก็เป็นเสร็จแล้วรวมไม่เกิน เก้าหมื่นห้าพัน นะครับ โอเค ก็เอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ ในส่วนของคลิปนี้ เดี๋ยวเอาไว้เรามาเจอกันใหม่ในวันอาทิตย์นี้นะครับทุกคนสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้และชื่นชอบการ mod เกม GTA ห้า เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้และกด subscribe ช่องผมด้วยนะครับทุกคน แล้วไว้กลับมาเจอกันนะครับ